ท่อนต่อไปไม่รู้อะไรนะ รอดูก่อน ไม่ใช่มันจบเลยเนี่ย จบยัง จบยัง มีต่ออีกไหมเนี่ย จบแล้ว จบแล้ว เพลงต่อไปเพลงอะไรนะ จะไปวิ่งละ เพลงศรัทธา มาร้องด้วยกันนะ ใครที่ไม่มีกำลังใจหรือว่ากำลังท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยนะ เราเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆ นะทุกคน คิดดีทำดี พูดดี ไม่อิจฉาริษยา ทำแต่ความดีนะ
มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝันจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นเทศเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มีไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากหนามทิ่มแทงจึงผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ
สู้ๆ นะทุกคน ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไวตามิลนะ
รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรามันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เราเลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคนเชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคนเชื่อมั่นใน